ครับเหตุการณ์เมื่อวันที่ หก พฤษภาคม เวลาประมาณสองทุ่มเศษนะครับ ก็มีเจ้าที่ตำรวจของเราได้รับแจ้งจากสายลับ ว่า จะมีขบวนการลักลอบขนกัญชา ซึ่งเจ้าที่ตำรวจของเรามีการ ร่วมกันระหว่างตำรวจน้ำ ตำรวจภูธรและก็เจ้าที่ฝ่ายปกครองนะครับ ก็ไป ดักซุ่ม ก็ปรากฏว่าจับได้ผู้ต้องหา สาม คนพร้อมของกลาง ซึ่งประกอบด้วยกัญชาอัดแท่ง สองร้อยเจ็ดสิบแปด ห่อ แล้วก็รถยนต์ของกลาง สอง คัน ผู้ต้องหา สาม คน ผู้ชาย สอง ผู้หญิง หนึ่ง คนครับ ก็ขณะนี้นำตัวมา ที่กองร้อยสอบ เพื่อเพื่อการสอบสวนและนำส่ง ท้องที่ดำเนินคดีต่อไปครับ
มีอะไรซักถามไหมครับ เอ่อหนึ่งในผู้ต้องหาอายุ สิบห้า ปีนะครับ ก็ คงจะต้องให้เอ่อแต่งกายให้เหมาะสมนะครับ มีอะไรสอบถามไหมครับ
เดือนนี้
แปดกระสอบแกะมาแสดงว่ากระสอบใหญ่เนี่ย
ไอ้
เนียนเนียนแล้วปสอยู่ไหนปส
ปสมาอยู่ครับ
เหรอ
ครับ คือส่วนหนึ่ง
ไหนอะเอกอะ
ส่วน ส่วนหนึ่งรอรออยู่ที่ทำตะกร้าครับ
ยังมาไม่ถึงครับผม เหรออ้าว
เพราะว่าทำตะกร้าเนี่ยมันมีผู้ต้องหาหลบหนีตั้งแต่
นิติศักดิ์ครับ ตุ ตุโอเคครับ
เอา จับ